ดูครับทุกคน ดูอะเอเลี่ยนนอน เนี่ย ผมจะทิ้งมันได้ยังไงอะทุกคนดูอะ นี่ ดู จะทิ้งได้ยังไง ดูอะน่าสงสารขนาดไหนทุกคน นี่ ดูอะ ดูนอนแต่ละตัว เนี่ย ทุกคนดูสภาพ น่าสงสารไหมอะ จะเอาเขาไปทิ้งไปขว้างเหรอ มันก็ไม่ใช่นะ นอนน่าสงสารเกินดูอะทุกคน ดูอะทุกคนน่าสงสารไหมอะ นอนอยู่ข้างนอกมันก็หนาวแล้ว แต่ทำยังไงได้ นี่ก็คัน ตามตลอดแหละไปไหนตาม กลัว กลัวว่าจะถูกทิ้ง ดูอะ